สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิป หลังเกมนะบาเยิร์นนะครับ เมื่อคืนก็มีการเตะคู่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ในเกมที่บาเยิร์นเปิดบ้าน Allianz Arena รับการมาเยือนของ Eintracht Frankfurt นะครับ ก็เป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะ ชนะ 2 แพ้ 2 ครับ ส่วนบาเยิร์นนี่แพ้ไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ ตอนแรกดูจะลำบาก แต่พอแบบเริ่มนานๆเข้าก็พอเข้าเกมได้บาเยิร์นก็ดีขึ้นนะครับ ก็เลยจบ 5-0 ไปนะ แต่ว่าก่อนไปคุยกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ DOMO Channel ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดกระดิ่งด้วยนะ อ่ะไปเริ่มกันดีกว่าครับ เริ่มจากไล่เรียงจาก line up ก่อนเลยดีกว่าครับ ฝั่งของบาเยิร์นมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์ครับ แบ็กโฟใช้บูน่าซา เซนเตอร์เป็นบัวเต็งอาราบาแบ็กซ้ายเป็นอัลฟอนโซเดวีสนะครับ กลางเป็นโกเลสกาแล้วก็โยชัวคิมิชนะครับ กลางรุกเป็นโทมัสมุลเลอร์ ปีกขวาเป็นทางด้านของคิงซี่โกมัน แล้วก็ปีกซ้ายเป็นดักลาสคอสตากองหน้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะก็ถือว่า มีการ rotation เล็กน้อยนะ คือตอนแรกต้องบอกว่า หลาย ๆ อันนะครับ อย่างแบ็กซ้ายในช่วงหลังใช้ลูก้าแอนนองเดสเป็นหลักนะ เพราะว่าเดวีสอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เกมนี้ค่อนข้างที่จะดูน่าสนุกเพราะว่าตรงฝั่งริมเส้นซ้ายขวาเป็นตัวเร็วทั้งหมดเลยนะ บูน่าซาก็เร็วนะ โคมัน คอสตา เดวีสเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกตอนที่ดู line up ก่อนเกมนะครับ แล้วก็ฝั่งของ ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นเควินทรัปเซนเตอร์ 3 ตัวใช้ตูต้านะฮะเป็นดาวรุ่งนะ ตัวนี้ถูกปล่อยยืมให้ลีกเบลเยียมเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมา แล้วก็ต้องมาเล่นแทนดาวิดอับราฮัมกัปตันทีมนะฮะก็ถือว่าเป็นปัญหาด้วยนะในเกมวันนี้นะครับ เล่นร่วมกับมาโกโตะฮาเซเบะนะฮะอินเตอร์เรเกอร์วิงแบ็คขวาใช้ตูเร่ วิงแบ็คซ้ายใช้สตีเวนซูเบอร์ครับกลางใช้อีซังเคอร์กับเซบาสเตียนโรเด้นะครับตัวรุกเป็นไดจิคามาดะนะครับแล้วก็หน้าคู่เป็นบาร์ดอสแล้วก็อังเดรซิวานะครับ อันนี้ก็คือฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตนะก็มาแบบอาจจะขาดแค่ตรงเซนเตอร์แหละที่เป็นต้องใช้ตัวดาวรุ่งแทนตัวเก่าที่เนี่ยไอ ดาวิดอับราฮัมนะครับตัวเก่าของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเวลาเจอเลวานเนี่ยก็จะ ชอบที่จะมีปัญหากันอยู่เรื่อยนะนะก็คือแบบผ่านลำบากแหละคือว่าตัวใหญ่แล้วก็พอจะมีความเร็วในการสู้กับเลวานได้อะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับปัญหาบาเยิร์นเริ่มตั้งแต่ช่วงนาทีแรกนะฮะ จังหวะที่ทางด้านของอัลฟอนโซเดวีเนี่ยนะครับ กำลังแบบทิ้งเรียกว่าทิ้งน้ำหนักเท้าพลาดไปนะแล้วก็ข้อเท้าพลิกตั้งแต่นาทีแรกของเกมก็เลยต้องเปลี่ยนตัวครับ ก็เลยไอ้ที่อยากดูตอนแรกก็คือแบ็กสองฝั่งกับปีกเนี่ยตัวเร็วเนี่ยก็กลายเป็นว่าก็อดดูนะฮะก็ต้องกลับมาใช้ลูก้า อาร์โนเดสต่อนะครับ ก็ลงมาตั้งแต่นาทีที่3นะฮะแล้วก็เอาจริงแต่ว่าจริงเนี่ยเกมก็มีปัญหาเล็กน้อยในช่วงแรกคือดู3เรียกไง แผงกลางกับกองหลังเนี่ยของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขายืนกันได้ดีนะแล้วก็บวกคามาดะอีกคนก็คือเวลาเล่นรับเขาจะเล่น 3 8 คน8 คนแล้วก็หน้าก็คือทิ้งซิลวากับบาร์ดอสไปนะซึ่งจริงๆเนี่ยบาร์ดอสก็ถอยต่ำด้วยซ้ำนะเป็นแบบคามาดะเน้นรุกแล้วก็บาร์ดอสเหมือนเป็นกองกลางเพิ่มแล้วมีอังเดรซิลวาเล่นเป็นกองหน้าครับก็คือจะเห็นว่า เวลาหลุดไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นอังเดรซิลวาเนี่ยหลุดไปคนเดียวส่วนใหญ่นะเวลาขึ้นไปนะ แล้วก็บาร์ดอสเนี่ยจับอยู่กับโกเลสกาอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ตัวเรื่องของความสูงมั้งเวลาแบบเอามาชนกันอะไรเงี้ยนะก็พอที่จะได้อยู่เหมือนกันนะครับอาจจะมาช่วยแบบโรเด้เพราะโรเด้ตัวไม่ได้สูงมากนะครับ ประมาณนั้นแล้วเวลา แฟรงก์เฟิร์ตขึ้นบอลจากกลางไปหน้าเนี่ยก็จะขึ้นไป ให้อังเดรซิลวาถูกไหมแต่ว่าสำคัญเลยคือว่าเวลาขึ้นไปเนี่ย สัก 2-3 จังหวะก่อนที่บาเยิร์นจะนำตอน10นาทีแรกอะนะ อังเดรซิลวาโดดเดี่ยวค่อนข้างโดดเดี่ยวมากไปหน่อยขึ้นไปแล้วก็ คือพอขึ้นไปปั๊บก็โดนบาเยิร์นรุมเสร็จปั๊บก็เสียจังหวะไปนะคือจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึง ในการวางมาหลังกับกลางแฟรงก์เฟิร์ตมาดูดีนะฮะในการป้องกันบาเยิร์นนะ แต่ว่าพอขึ้นไปข้างหน้าปั๊บมันดูเหมือนมันตันตัวสนับสนุนมันน้อยไปหน่อยก็เลยแบบทำอะไรไม่ค่อยได้ครับวันที่บาเยิร์นเนี่ยมาได้ ประตู 1-0 ก่อนนะครับ จากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อันนี้ต้องบอกว่า ต้อง เริ่มจากตรงกลางที่ไปชิงมงมาแต่ผมจะไม่ได้ว่าตรงกลางคนนั้นเป็นใครนะมงขึ้นมาแล้วก็เป็นทางด้านของโคมันทำชิ่งกับเลวานแต่เลวานปล่อยหลอกนะฮะ ว่าตรงนั้นมีมาโคโตะฮาเซเบะยืนอยู่นะและฮาเซเบะก็ไม่ได้เร็วอยู่แล้วเป็นคนที่พลิกตัวช้านะครับ เลวานปล่อยหลอกให้มันเข้าซ้ายนะไม่ได้พลิกเข้ามาข้างถนัดข้างขวานะก็เลยแบบ เลือกยิงไปด้วยเท้าซ้ายแล้วก็คมด้วยนะ 1-0 ตั้งแต่10นาทีแรกนะครับแล้วก็เกมก็ต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเลือกที่จะเล่นแบบรัดกุมนะทำให้จะเห็นว่า บาเยิร์นกว่าจะเจาะเข้าไปเนี่ยยากมากนะคือไม่เขาก็ไม่ได้รับเต็มที่แต่ก็อย่างที่บอกว่า ก็คือจะเล่น8ตัวใช่ไหมที่เล่นรับนะฮะ เล่นรับเป็นหลักแต่ว่าใน8ตัวก็จะมีอย่างคามาดะก็สนับสนุนเกมรุกด้วยนะครับ แล้วก็เอาจริงรวมๆก็น่าจะเป็น9ด้วยซ้ำเพราะว่าบาร์ดอสเนี่ยถอยต่ำมาช่วยกองกลางเนี่ยเดี๋ยวเปิดรูป line up จะได้นึกออกกันชัดๆเนี่ย นะฮะก็จะถอยบาร์ดอสขึ้นมานะครับถอยบาร์ดอสลงไปเล่นเหมือนบาร์ดอสยืนแถวแถวคามาดะนึกออกไหมแล้วก็ อังเดรซิลวายืนหน้าคอยไล่กองหลังบาเยิร์นนะครับช่วง 1-0 นะไอตอนช่วง 1-0 ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ ถือว่า ทำได้ดีเพราะว่าคอยบล็อกคอยสกัดจังหวะบาเยิร์นอยู่ตลอดแต่ว่าข้อเสียคือว่า เสียเตะมุมเยอะนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ที่เสียเตะมุมเยอะมันก็มาโดนครับเป็นจังหวะเตะมุมของบาเยิร์นโดยโยชัวคิมิกนะครับคิมิกจะเปิดให้เลวันดอฟสกี้อันนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นความเก่าของเลวานนะเพราะประกบอยู่กับอีซังเคอร์แต่ว่า พอถ้าไปดูจังหวะสุดท้ายตอนโหม่งก็จะเห็นว่าเลวานดูจะโหม่งสูงกว่าแล้วดูถนัดกว่าใช่ไหมแต่ว่าไอ้จังหวะตอนระหว่างวิ่ง อยู่ ในกรอบเขตโทษนะครับ เลวานผลักก่อนนะผลักนิดนึงเนี่ย ผลักแต่แบบไม่ได้แบบน่าเกลียดนะคือแบบชนให้เสียจังหวะนิดนึงแล้วก็ถอยกลับมาแล้วก็ได้ขึ้นโหม่งทำให้ก็จะเห็นว่าอีซัคเกอร์กระโดดไม่ได้สูงเพราะว่าโดนทำให้เสียหลักไปก่อนนะก็เป็น 2-0 ที่บาเยิร์นนำไปนะครับ โดยเลวันดอฟสกี้นาที 26 นะครับซึ่งครึ่งแรกก็ต้องบอกว่า บาเยิร์นดีกว่าแต่แบบไม่มากคือแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตก็มาแบบที่ว่า มารับแล้วก็รอหาจังหวะในการเล่นงานนะ คือพอ 2-0 แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจากเดิมเขาก็อยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วอย่างที่บอกไปคือว่า รับประมาณ 8-9 คนถูกไหมแล้วก็เอาคามาดะเนี่ยลากบอลขึ้นมาหรือว่าจ่ายบอลขึ้นหน้าให้กับอังเดรซิลวาเล่นงานนะครับแต่พอแบบนั้นไม่ได้แล้วก็ต้องเอาบาร์ดอสเนี่ยกลับมายืนเหมือนเดิมนะก็เป็นเนี่ยตามเนี่ยก็จะเป็นตาม line up ปกติเลยนะพอหลังจาก 2-0 แล้วก็จะเริ่มบุกใส่มากขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นว่า 2กองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตไปยืนคู่กับเซนเตอร์บาเยิร์นเลยนะครับ ก็คือพยายามกดดันแหละแต่สุดท้ายก็ยังคงทำอะไรไม่ได้นะครับกลับมาในครึ่งหลังในทางด้านของอาร์ดี้ฮุตเตอร์ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะ ในการส่งตัวสำรองลงมาก็จะเป็นทิโมธีชาร์เลอร์นะครับแล้วก็อาเมนยูเนสครับลงมา แทนสตีเวนซูเบอร์เนี่ยแล้วก็ไดจิคามาดะซึ่งอาเมนยูเนสก็เล่นเป็นตัวรุกนะก็เล่นแทนคามาดะแต่ผมสงสัยพอลงมานี่กลายเป็นว่ายูเนสเล่นไม่ดีเท่าคามาดะ คามาดะดูจะสามารถทำอะไรได้มากกว่าจะเป็นลูกจ่ายทะลุหรือว่าลูกแบบเรียกว่าไงล่ะ พยายามเลี้ยงกินตัวไปนะฮะแต่ว่ายูเนสดูจะแบบตัวเล็กแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเปลี่ยนเอาสตีเวนซูเบอร์ออกแล้วก็ส่งทิโมธีชาร์เลอร์ลงมานะซึ่งชาร์เลอร์เนี่ยก็เล่นได้หมดนะเซนเตอร์ฝั่งขวาในแผนหลัง3วิงแบ็กขวาปีกขวาแบ็กซ้ายนะก็เล่นได้หมดอันนี้ก็ลงมาเป็นวิงแบ็กซ้ายแทนนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่อาดิฮุตเตอร์แก้มาซึ่งก็จะเห็นว่าดูจะรุกมากขึ้นนะครับสำหรับฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเวลายืนหลายๆจังหวะเนี่ยจากเดิมนะครับ ที่บอกว่ายืนเนี่ยตาม line up ที่เห็นก็จะเป็น เซนเตอร์3คนบวกกลาง4ถูกไหมก็จะมีวิงแบ็กด้วยนะฮะ คอยช่วยๆกันนะครับก็ดูจะยืนสูงขึ้นแล้วก็ ดูเป็นเหมือนใน line up เลยคือถ้ายืนแผนอย่างเงี้ยเวลาเล่นรับก็จะเป็นแบบ5-3-2ใช่ไหม แต่ว่า พอครึ่งหลังเดี๋ยวจะเป็น3จริงๆแล้วไอ้3คนกองหลังของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจะยืนกว้างขึ้นนะ แล้วก็คอยต่อบอลให้วิงแบ็กขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ไอ้เจ้าตูต้าก็จะเกิดปัญหาหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยความที่โอเคแหละเป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งดูตัวใหญ่มีความเร็วก็จริงแต่ว่าเรื่องของเหลี่ยมบอลก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เลยโดนนะครับลูก3ครับเลวันดอฟสกี้นะ ก็จัดไปนะครับเป็นจังหวะแทงทะลุของดาลาคอสตานะครับแล้วก็เลวานเนี่ยพอเข้าเหลี่ยมปั๊บนะ คือตอนแทงแทงระหว่างฮาเซเบะแล้วก็ ตูต้านั่นแหละนะครับ ตรงช่องตรงนั้นแล้วเลวานหลุดเข้าไปนะแล้วพอเลวานถึงบอลก่อนปั๊บก็แตะเข้าขวาข้างถนัดก่อนทำให้ เสียเหลี่ยมตูต้าเสียเหลี่ยม1รอบแล้วก็ยิงเข้าไปได้นะปั่นง่ายๆก็เป็น 3-0 ของบาเยิร์นครับจากเลวันดอฟสกี้ก็เป็น perfect hat trick นะนาที 60 นะครับก็ซ้ายแล้วก็ ลูก 2 ก็มงลูก 3 ก็ยิงด้วยขวาไปนะครับก็ยิงไปเป็นเลวานเหมาคนเดียวนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวนะฮะก็เริ่มพักตัวแล้วก่อนที่จะไปเตะกลางสัปดาห์เพราะกลางสัปดาห์เนี่ยเจอโลโคโมทีฟมอสโกในแชมเปี้ยนส์ลีกนะน่าจะคู่ 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 55 มั้งใช่ไหมคู่แรกนะก็ดีหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนเอาเอริกแม็กซิมชูโปโมติงคาบิมาติเนสและก็เลรอยซาเน่ลงมาก็ถือว่าเป็นตามตำแหน่งนะครับก็เป็นการเอามาร์ตี้ลงมาแล้วก็ดันโกเลสกาขึ้นไปข้างบนแทนมุลเลอร์นะแล้วก็คอสตาแทน คอสตาออกเอาซาเน่เข้ามาแล้วก็เลวานก็คือตามตำแหน่งก็คือชูโปโมติงนั่นแหละนะครับ ส่วนฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยช่วงเวลาเดียวกันใกล้ๆกันบาเยิร์นเปลี่ยน68ใช่ไหมแฟรงก์เฟิร์ตเปลี่ยน71ก็เอาบากอกแล้วก็เดนิเอลดาคอสตาลงมาครับ ก็ตามตำแหน่งนะแต่ว่าดาคอสตาก็จะบุกมากกว่าตูเร่นะทางวิงแบ็คขวานะครับแล้วก็ทางด้านของบากอกมาแทนอังเดรซิวาก็จะให้ บาร์ดอสยืนอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นตัวคอยพักบอลแล้วให้ทางด้านของ บากอกแล้วก็ใครล่ะอามินยูเนสคอยทำเกมด้านหลังนะครับแต่ก็ไม่ work อยู่ดีนะ <laughs> คือแบบสิ่งที่พยายามแก้คือจริงเนี่ยถ้าแก้ดีสุดก็คือแก้ตอนพักครึ่งนะที่ดูเหมือนจะ work ที่คอยแบบ ยังเหนียวเหนียวอยู่แล้วมัน 2-0 เนี่ยมันยังดึงสมมติว่า 2-1 ก็โมเมนตัมอาจจะ shift เปลี่ยนมาฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตก็ได้แต่ว่า สุดท้ายโดน3ไปแล้วก็เปลี่ยนลุกมาเพิ่มอีกมันดูแบบเสี่ยงไปหน่อยสุดท้ายก็โดนอีกเนี่ยเป็น4นะครับจากทางด้านของเลรอยซันเน่นะผมรู้ว่าลูกนี้ไม่ต้องพูดก็รู้ว่านึกถึงใครกันนะครับ คล้ายๆกับล็อบเบนนะ ลูกที่เริ่มจากทางด้านของชูโปโมติงเนี่ยโดนทำฟาวไปใช่ไหมแล้วก็โดน แต่ว่าบูนาซาเนี่ยเลือกจะเล่นทันทีแล้วก็จ่ายต่อให้กับซาเน่ลากมาครึ่งสนามนะแล้วก็ยิงเข้าไปปั่นด้วยซ้ายนะครับ เป็น 4-0 ของบาเยิร์นนะครับ นั่นแหละแต่ ก็ที่สังเกตคือว่าฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังเหมือนเดิมที่ว่า ยังคงยืนสูงอยู่นะนะคือตั้งแต่ต้นครึ่งหลังมาคือต้นครึ่งหลังมาเนี่ยมันเริ่มด้วยสกอร์ 2-0 ใช่ไหม แต่พอ3ปั๊บเนี่ยดูจะเริ่มถอยลงมาแล้วแต่พอ4ปั๊บเหมือนจะกลับมาลุกอีกรอบนึงนะฮะ ก็เลยก็คือแบบยืนเป็น3นะจากเดิมที่ยืน5ถูกไหมที่มันแน่นแน่นๆหน่อยนะฮะกลายเป็นยืน3จริงๆแล้วก็แบบบุกใส่บาเยิร์นสุดท้ายโดน4โดน4เสร็จก็มาโดน5อีกตอนท้ายจากตัวสำรองอย่างดาวรุ่งอย่างจามามูเซล่าวัย17ปีนะฮะ ก็เป็น 5-0 ไปแต่จริงเนี่ยต้องชมจังหวะนี้ก่อนนะลืมพูดถึงนะจังหวะของมานูเอล นอยเออร์นะครับ ที่ ไม่ยอมจริงๆนะตอนช่วงก่อนจะยิงลูกที่5ตอนนี้ 4-0 อยู่นะแล้วเป็น น่าจะเป็นมาร์ติเนสหม่งคืนแล้วก็บูนาซา จะหม่งคืนนอยเออร์อีกทีแต่มันแบบจังหวะไม่ค่อยดีนะแล้วก็หลุดเข้าไปแต่นอยเออร์ยังอุตส่าห์ไปสไลด์เคลียร์จากเส้นมาได้ก็เลยรักษา clean sheet ไว้อีกนัดดึกนะครับ โอเคก็ทำให้สุดท้ายบาเยิร์นเก็บ3แต้มนะเดี๋ยวผมเปิดตารางก่อนลืมนะ ตารางนะครับบุนเดสลีกานะฮะก็ทำให้ บาเยิร์นเนี่ยจบ5นัดที่5เนี่ยอยู่อันดับที่2นะครับก็ยังคงตามไลป์ซิกอยู่1แต้มนะไลป์ซิกดีกว่าที่เขายังไม่แพ้ใครนะแต่บาเยิร์นแพ้ฮอฟเฟนไฮม์แล้วนอกนั้นก็ชนะเท่ากันชนะ4เท่ากันนะครับ โอเคก็บทสัมภาษณ์หลังเกมหน่อยดีกว่านะฮะ พูดถึงอาการบาดเจ็บของอัลฟอนโซเดวีสครับก็ เมื่อคืนเนี่ยหลังจากเจ็บไปตั้งแต่นาทีแรกนะครับก็สัมภาษณ์จากฮันซี่ฟลิกนะบอกว่านะครับ อัลฟอนโซเดวีสเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ที่ข้อเท้าฝั่งขวานะครับและคาดว่าน่าจะต้องพัก 6-8 สัปดาห์นะครับแล้วก็พูดถึงด้วยว่ามันเป็นอาการมันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดด้วยนะฮะเราต้อง มีการเปลี่ยนแปลงมากมายแน่นอนในตำแหน่งของเขานะครับเพราะว่าตอนแรกวางไว้แล้วว่า เดวี่ก็คงยืนตรงเนี้ย ฝั่งซ้ายสลับกับลูก้าคนไหนฟอร์มดีก็ได้ลงถูกไหมแต่ว่าพอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยพอเจ็บปั๊บก็จะเหลือแบ็กซ้ายจริงๆคนเดียวนะครับนะก็ต้องเปลี่ยนกันเยอะหน่อยสำหรับฝั่งของบาเยิร์นก็ถือว่าเป็นปัญหาแต่ว่าหวังว่าเดวี่จะกลับมาไวๆนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นทางด้านของเลรอยซาเน่บ้างนะครับ บทสัมภาษณ์จากฮันซี่ฟลิกนะครับบอกว่าเขาทำงานหนักในช่วงเวลาที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมานะและก็เขา พยายาม เรียนรู้เรื่องของการจบสกอร์ให้มากขึ้นกับมิโรสลาฟโคเซ่นะครับ ซึ่งช่วยเขาทำได้ดีในวันนี้นะและเขาจะทำดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้นะครับและนอกจากนี้ก็ถูกถามจากนักข่าวถามว่า ซาเน่จะได้เป็นตัวจริงในเกมเจอกับโลโคโมทีฟมอสโกหรือเปล่าซึ่งฮันซี่ฟลิกก็ยังบอกว่าเราต้องรอแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะครับ แล้วก็บทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหลังจากที่ลงเล่นไป5นัดยิง10ประตูนะในบุนเดสลีกาก็ยังคง ร้อนแรงต่อเนื่องนะ พูดถึงจริงๆเป็นการทำลายสถิติด้วยเพราะไม่มีใครเคยยิง5เกมยิง10ลูกนะเลวานบอกว่ามันเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมแหละแต่ว่ามันไม่สำคัญหรอกสำหรับผมทีมต้องการผมไม่ใช่แค่การทำประตูแต่ว่า เรื่องของวิธีการเล่นมากกว่านะครับแล้วก็ถูกถามถึงเรื่องการถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยซึ่งปกติเนี่ยเลวานเวลาถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนเนี่ยจะรู้สึกแบบหัวร้อนนะแล้วก็แบบไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่าพอวันนี้ยิงแฮตทริกแล้วก็ค่อยโดนเปลี่ยนก็เลยเขาบอกว่ามันไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ การเล่นน้อยลงกว่าเดิม 20 นาที แปลว่าเกมนัดหน้าเนี่ยผมจะมีกำลังมากขึ้นกว่าเดิมนะประมาณนั้นก็คิดไปในแง่บวกได้นะครับเลวานดอฟสกี้นะครับ โอเคก็เป็นเกมที่ perfect นะ Man of the Match ไม่ต้องพูดถึงแหละก็ต้องเลวานมายิงแฮตทริก perfect แฮตทริกด้วยนะ วันนี้อาจจะเป็นแบบมุลเลอร์ที่แบบฟอร์มหายไปก็จริงแต่ว่าโดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สำหรับฝั่งของบาเยิร์นครับมีแอสซิสต์กันทั่วหน้ายิงกันทั่วหน้านะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปทาง DOMO Channel นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็กดติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ